คดีให้จบถึงจะไปบวชได้ก็ถ้าเคลียร์ก่อนได้จบก็ไปเข้าวัดตามตามกำหนดการแต่ถ้ามีคดีมาขวางซะก่อนก็ไปตามกำหนดไม่ได้ก็ต้องเลื่อนออกไปจนกว่าคดีจะจบ อันนี้ก็เดี๋ยวว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัยมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ขวนขวายเอาอะไรเยอะแยะก็ทำไปตามเหตุเพราะเราก็ต้องมีสถานที่ของเราไว้สักที่หนึ่งเพราะเราไม่รู้อนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไง สิ่งสิ่งที่เราไปอยู่แล้วมันจะได้ตามเหตุ ที่เราสอนธรรมะไหมเพราะเราก็ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านพูดด้วยประเด็นสิ่งที่เราสอนมาค่อนข้างจะทวนกับคนคนในสังคมเขาค่อนข้างจะทวนกับกระแสมันก็ต้องเป็นคนที่เห็นด้วยกับหลักเกณฑ์หลักการเดียวกัน ทีนี้หลักเกณฑ์หลักการเดียวกันของเราคือมันหลักเกณฑ์หลักการของใคร นี่จริงๆเรามีพัดลมเราไม่ใช่เหรอ เออพอเวลามันมีหลักเกณฑ์หลักการของใครของมันปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องดูตามหลักเหตุผลว่าเราจะใช้หลักเกณฑ์ของใครในการดำเนินชีวิต เราในฐานะคนพุทธอ่ะเราควรใช้เกณฑ์ของพระพุทธเจ้าในการดำเนินชีวิตมากกว่าเกณฑ์ของคนอื่น เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือว่าเราควรจะยึดเกณฑ์หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักเกณฑ์หลักการตามหลักเหตุผล เพราะถ้าเราไม่ยึดตามหลักเกณฑ์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหาในชีวิตเราเนี่ยมันจะเดินสู่ความทุกข์อย่างเดียวจะหาความสุขไม่ได้ สุขใดในโลกเสมอด้วยความสงบไม่มีเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราจะมีความสงบเกิดขึ้นในชีวิตเราได้เนี่ยเราต้องยึดความสงบที่สงบจากกามสงบจากความอาฆาตพยาบาทและสงบจากความเบียดเบียนเดือดร้อนทั้งหลายเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถละ กามพยาบาทเบียดเบียนได้เนี่ยความสุขแค่นี้ก็เกิดขึ้นแล้วแต่คำถามเราจะละกามพยาบาทเบียดเบียนออกจากใจเราในชีวิตปัจจุบันขณะได้ยังไงการจะละกามพยาบาทเบียดเบียนออกจากใจได้ก็ต้องอาศัยหลักของอริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นหนทางในการดับทุกข์ในชีวิตเรา ปัญหาคือทุกวันนี้เราเข้าใจมรรคแปดกันแล้วหรือยัง เรารู้จักคำว่ามรรคแปดเพียงพอแล้วหรือยัง ถ้าเรารู้จักคำว่ามรรคแปดมรรคแปดตัวนี้แหละจะเป็นเครื่องมือเป็นมรรควิธีในการดับ ดับกามพยาบาทเบียดเบียน ช่วงยุคนี้เราพูดถึงเรื่องศาสนาเสื่อมกันเยอะมากเพราะเราเห็นข่าวพระไม่ดีเยอะมากเมื่อวานก็เพิ่งมีข่าวพระไม่ดีเห็นมีคนมาบอกในไลฟ์สดอาจารย์ก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรยังไม่ได้ไปตามดู ก็เลยไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรแล้วช่วงนี้แน่นมากเวลาไม่มีเวลาในการที่จะไปตามดูอะไรใครเลยบรรยายตั้งแต่เช้าจนหลดเย็นนี่ลากตั้งแต่ตีห้ายันสี่ห้าทุ่มมาสองสามมาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆแล้วไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยก็เลยไม่ได้เดินตามดูข่าว ทีนี้ เวลาที่เราจะตามดูอะไรก็แล้วแต่ตั้งตรงนี้ดีกว่าไหมอันนี้ให้ให้คนตรงนี้เขาเถอะเพราะว่า อาจารย์แค่คนเดียวคนอื่นคนเยอะกว่า เอาของอาจารย์แค่เครื่องเดียวก็พอ เออ พัดลมส่วนตัว โอเค อันนั้นเอาไปใช้กัน โอเค แค่นี้ก็พอแล้ว อันนั้นบิดบิดไปทางนู้นเลยนะเดี๋ยวบิดไปให้ทางนี้เขา เสร็จแล้วเราต้องกลับมาดูก่อนว่าศาสนาเสื่อม เสื่อมเพราะอะไร ศาสนาเสื่อมศาสนาคือคำสอนนะ ศาสนาจะเสื่อมคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เหลือแล้วศาสนานี่แหละจึงจะเสื่อม เพราะฉะนั้นเวลาศาสนาเสื่อมหรือไม่เสื่อมเนี่ยมันยึดที่คำสอนเป็นหลัก ทีนี้คำสอนพระพุทธเจ้าจะเสื่อม มันเสื่อมที่วัด หรือเสื่อมที่เรา เราจำไว้คำสอนจะเสื่อมเสื่อมที่ใคร ตัวเราเองนะ ถ้าเราไม่มีความรู้ในพระพุทธศาสนาเสื่อมไหม เสื่อมมันยังไม่เจริญขึ้นเลยด้วยซ้ำมันยังไม่มีอะไรงอกเงยไพบูลย์ขึ้นมาเลยด้วยซ้ำในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นหมายความว่าเหตุเสื่อมกำลังเกิดขึ้นที่ใครที่เรา ศาสนาเนี่ยมันมีสี่ตัวด้วยกัน หนึ่งคือ ศาสนสถาน สองคือศาสนพิธีสามศาสนบุคคล สี่ศาสนธรรม ศาสนาเนี่ยประกอบด้วยองค์ประกอบสี่อย่าง คำถามในสี่อย่างเนี้ย เรารู้ในหลักตัวไหนบ้าง ศาสนสถานทุกวันเนี่ยเรามีกันเต็มไปหมดไปที่ไหนก็เจอศาสนสถานวัดวาอารามศาลาการประเรียนเจดีย์วิหารมันมีหมดเลยทุกวันนี้เต็มไปหมดศาสนสถานจำเป็นไหมจำเป็นเพราะศาสนสถานจะเป็นสถานที่ที่เอาไว้เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์อยู่จำนำพรรษาศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจะได้นำธรรมนั้นออกมาบอกสอนแก่พวกเรา เผยแพร่ธรรมะให้พวกเรามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังหลักการหลักเกณฑ์หลักธรรมเหล่านั้น ตัวที่สองศาสนพิธี พิธีในศาสนาพุทธมีอะไรบ้างเช่นการเดินจงกรมการนั่งสมาธิการบรรพชาอุปสมบท ไอ้ที่เราทำผ้าป่ากฐินกันเนี่ยนี่คือเรื่องของพิธีกรรมเป็นศาสนาพิธีที่ยังต้องมีไว้เพื่อรักษาตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าการลงโอวาทปาติโมกข์เอ่ยการมาประชุมรวมกันเพื่อเจริญอานาปานสติการมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าในวัดวาอารามเนี่ยเป็นศาสนาพิธีทั้งหมด สามคือศาสนาบุคคล ทุกวันนี้เราในบุคคลคือตัวเราเนี่ยเรามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามากน้อยแค่ไหนเรามีโอกาสในการเสพครบสุตตะคือได้ยินได้ฟังหลักธรรมของพระพุทธเจ้ากันมากน้อยแค่ไหน เรามีโอกาสในการศึกษาเล่าเรียนหลักธรรมคำสอนเพื่อนำไปปรับพฤติปฏิบัติตามหรือเรามีโอกาสในการสนับสนุนส่งเสริมให้คนเนี่ยได้มีโอกาสเล่าเรียนศึกษา หลักคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อสร้างคนขึ้นมาให้เข้าใจหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าจะได้ไปเป็นคนที่สามารถเผยแผ่หลักธรรมคำสอนต่อไปได้ปัจจุบันเราเป็นแบบนั้นไหมเราเป็นบุคคลที่สามารถเป็นเนื้อนาบุญได้ไหมสามารถได้ยินได้ฟังธรรมแล้วนำไปปฏิบัติตามธรรมจนสมควรแก่ธรรมจนรู้เห็นตามธรรมนั้นแล้วนำธรรมนั้นออกมาบอกสอนแก่คนในโลกคนที่ยังขาดเขาเบาปัญญาคนที่ยังไม่รู้แจ้งเห็นจริงตามหลักคำสอนของพระองค์เนี่ยเรียกว่าศาสนาบุคคล ศาสนธรรม คือการนำธรรมคำสอนเนี่ยไปบอกสอนช่วยกันขวนขวายในการประกาศธรรมคือหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดโพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ดหรือหลักธรรมทุกหลักธรรมทุกประการที่เรากำลังบอกสอนกันอยู่เรากำลังทำกันไหมมีการเผยแผ่ประกาศหลักธรรมคำสอนไหม ไม่ใช่ดีแต่การทำสามอย่างแรกแต่ลืมทำอย่างสุดท้ายศาสนธรรม ซึ่งตัวศาสนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะธรรม ศาสนธรรมไม่มีศาสนสถานมีได้ไหมก็ไม่ได้ศาสนสถานอย่างถูกต้องจะเกิดขึ้นได้ไหม การสร้างเจดีย์ในสมัยพุทธกาลสร้างเจดีย์เพื่ออะไรรำลึกนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สิ่งที่คู่ควรต่อการสร้างเจดีย์ถวายมีใครบ้างพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์พระเจ้าจักรพรรดินี่คือบุคคลที่คู่ควรต่อการสร้างเจดีย์แต่ถ้าเราไปสร้างเจดีย์ให้กับบุคคลที่ไม่ควรคู่ควรต่อการได้เจดีย์ก็เรียกว่าไม่ได้การไม่ได้ปฏิบัติตามหลักธรรมบวกกับการที่เราจะสร้างเจดีย์จะสร้างเจดีย์แบบไหนก็ตามถ้าเราสร้างเจดีย์แบบไม่ถูกต้อง สร้างเจดีย์แบบไม่ถูกตามหลักคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงบอกไว้ว่าการสร้างเจดีย์จุดประสงค์เพื่ออะไรระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า แต่ทุกวันนี้เราสร้างเจดีย์กันเพื่ออะไรเพื่อการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลการบนบานศาลกล่าวเพื่ออ้อนวอนขอร้องขอเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเรามีความเห็นผิดแบบนี้เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิยังมีความเห็นผิดคิดว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งสามารถดลบันดาลเราให้เป็นไปตามความต้องการหรือเป็นไปตามความพอใจของใครได้นี่เรียกว่าความเห็นผิดนะเพราะฉะนั้นมันเป็นความเห็นผิดปุ๊บเราจะมีความเห็นที่ถูกต้องได้ไหมย่อมเกิดความเห็นถูกต้องไม่ได้ อาจจะยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะ สมมุติเราเรียนหนังสือวิชาสังคม แต่เราเราต้องการจะทำประโยชน์เพื่อสังคมนั้นหรือต้องการจะรู้ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในโลก แต่เราไปเรียนคณิตศาสตร์ไปเรียนวิชาผิดอ่ะ คำถามคือเราจะสามารถเข้าใจอย่างถูกต้องในวิชาประวัติศาสตร์ได้ไหม ย่อมไม่ได้เพราะอะไรก็เราไปเรียนวิชาผิดเราต้องการจะทำกับข้าวเก่ง แต่ดันไปเรียนวิชาภูมิศาสตร์จะทำกับข้าวเก่งได้ไหมย่อมไม่ได้เพราะอะไรมีความเห็นผิดคิดว่ารู้วิชาหลักการทางประวัติศาสตร์แล้วจะสามารถเรียนรู้หลักการในการทำกับข้าวได้มันคนละเรื่องมันคนละศาสตร์วิชา ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์พยายามจะสอนเนี่ยอาจารย์กำลังจะสอนให้ทุกคนเนี่ยเดินออกจากไสยศาสตร์คือศาสตร์แห่งการหลับไหลเพื่อมาตื่นรู้กับพุทธศาสตร์พุทธศาสตร์คือศาสตร์แห่งการตื่นรู้คือตื่นเบิกบานด้วยธรรม ดังนั้นเวลาที่เราจะปฏิบัติอะไรเหมือนการหล่อพระก็เหมือนกันเราหล่อพระกันเต็มประเทศไปหมดนี่เรียกว่าศาสนสถานเหมือนกัน เวลาเราหล่อพระเนี่ยจุดประสงค์ในการสร้างถ้าพระเนี่ยใน ในยุคปัจจุบันหรือในยุคครูบาอาจารย์ท่านบอกเนี่ยก็จะให้อนุโลมเข้ากันไว้กันกับอะไรอ่ะเจดีย์ลักษณะเดียวกันนะเจดีย์คือสร้างเพื่อรำลึกนึกถึงคุณงามความดีหรือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทีนี้จะสร้างพระพุทธรูปจะสร้างยังไงอ่ะให้ระลึกนึกถึงคำคำสอนพระพุทธเจ้าได้ ไม่ใช่ไปเพื่อการเอ้ยหล่อพุทธรูปแล้วได้บุญมากนะคุยกันแต่ว่าได้บุญมากมีผลมากมีอานิสงส์มากมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่จะไปเป็นเทวดาบนสวรรค์จะปิดอบายภูมิได้สร้างพระเท่านั้นเท่านี้ แต่ความเป็นจริงพวกนั้นเป็นความเห็นผิดทั้งหมดเลยแต่ถามว่าได้ผลไหมย่อมได้ย่อมอานิสงส์ไหมย่อมได้แต่จะได้มากกว่านั้นตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าจะมีผลมากมีอานิสงส์มากปิดอบายภูมิได้หรือเป็นไปเพื่อการพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายได้เลยด้วยการอะไรระลึกนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า ลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการ พระองค์ทรงมีดวงพระเนตรที่สวยงามดุจลูกโคอ่อนๆเนี่ยมีดวงตาสวยดุจโคอ่อนๆหรือดุจพญาโคได้เนี่ย สวยงามได้เพราะพระองค์ทรงทำกรรมอะไร พระองค์ทรงมีฝ่าเท้าเนี่ยสัมผัสพื้นเต็มพื้นไม่มีร่องเท้าติดเลยเพราะพระองค์ทรงทำกรรมอะไร พระองค์ทรงมีหูตาจมูกปากลิ้น สวยงามกว่าบุรุษทั้งหลายกว่ามนุษย์ทั้งหลาย ในลักษณะของบุรุษสามสิบสองประการพระองค์ทรงทำกรรมอะไรมา เราไปเรียนรู้กรรมเหล่านั้นบุพกรรมเหล่านั้นเพื่อให้เรามีโอกาสในการเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจว่าพระองค์ทรงทำกรรมใดไว้ลักษณะมหาบุรุษของพระองค์จึงแสดงออกมาแบบนั้นให้เราไปเรียนรู้แล้วปฏิบัติตามกรรมเหล่านั้น ดังนั้นหน้าที่เราเนี่ยถ้าเราจะทำเหตุปัจจัยอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องมีสติสัมปชัญญะในการรู้ตัวปัจจุบันขณะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน เรากำลังศึกษาเล่าเรียนสิ่งใดอยู่ในปัจจุบัน เรากำลังประพฤติปฏิบัติหรือกำลังศึกษาเล่าเรียนหรือเรียนรู้อะไรอยู่ในปัจจุบันขณะ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือตั้งสติสัมปชัญญะศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องเมื่อเราเข้าใจอย่างถูกต้องศึกษาเล่าเรียนอย่างถูกต้อง ทุกอย่างในชีวิตเราจะถูกต้องทั้งหมดก็ขอให้เราเข้าใจในบริบทสำคัญเหล่านี้ด้วย นมัสการนะครับขอโอกาสครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่เรา หน้าที่เราคือศึกษาเล่าเรียนในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างถูกต้อง ทีนี้ศาสนามันจะเสื่อม มันจะเสื่อมจากเราเป็นคนแรกไม่ได้เสื่อมจากวัดวาอารามสถานปฏิบัติธรรมหรือใครเป็นคนทำให้ศาสนาเสื่อมเราโทษทุกคน ว่าทุกคนเนี่ยทำให้ศาสนาเสื่อมแต่เราไม่เคยโทษตัวเราเองว่าเรานี่แหละเป็นเหตุสำคัญใหญ่ในการทำให้ศาสนาเสื่อม ศาสนาคือคำสอน ถ้าเราไม่มีคำสอนในใจไม่มีคำสอนในชีวิตไม่มีคำสอนในการดำเนินชีวิตอย่างที่พระองค์ทรงบอกว่ามีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ ถ้าเราไม่พึ่งตนพึ่งธรรมหลักคำสอนพระพุทธเจ้า สุดท้ายแล้วศาสนาจะเสื่อมที่เราคนแรกเพราะเราไม่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังและสามารถปฏิบัติตามหลักคำสอนนี้ให้เดินตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าน่ะเสื่อมเรียบร้อยแล้ว เรากำลังเห็นพระที่ฉ้อฉลฉ้อโกงเงินวัด เราเห็นพระที่ได้ข่าวว่าเล่นการพนันเราก็บอกว่าเสื่อมจังเลยไม่อยากทำบุญกับพระแล้วโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทในขณะที่เรากำลังโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายนั้นอยู่นั่นเรียกว่าราคะโทสะโมหะกำลังเกิดขึ้นในใจเรา ราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นในใจนั่นแหละศาสนาเสื่อมจากใจเรียบร้อยแล้ว เราจำไว้ทุกครั้งที่ราคะโทสะโมหะเบ่งบานเกิดขึ้นในใจเราเมื่อไหร่อกุศลงอกงามไพบูลย์ขึ้นในใจเราเมื่อไหร่นั่นแหละเรียกว่าเสื่อมเสื่อมจากอะไรเสื่อมจากกุศลธรรมทั้งหลาย หมดไปจากกุศลธรรมทั้งหลายหายไปจากกุศลธรรมทั้งหลายแต่อะไรเจริญงอกงามไพบูลย์แทนอกุศลทั้งหลายเจริญงอกงามไพบูลย์แทนนี่แหละเรียกว่าเสื่อมเพราะอะไรเราไม่มีหลักธรรมคำสอนหรือคุณธรรมจริยธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการไปดับเอาอกุศลออกเพราะอะไรเราไม่มีมรรควิธี แล้วมรรควิธีที่ถูกต้องคืออะไรมรรควิธีคืออริยมรรคมีองค์แปด ย่อง่ายๆคือศีลสมาธิปัญญา ศีลน่ะเราปฏิบัติให้ได้ในฐานะฆราวาสอย่างพวกเราคนธรรมดาเนี่ยเอาศีลห้าก็พอแล้วไม่ต้องเอาอะไรเยอะ แค่ห้าข้อเนี่ยทุกวันนี้ก็จะเป็นจะตายนะดีดดิ้นกันมากเลยรักษายากมาก บางคนบอกขอเอาสี่ข้อได้ไหมว่าน่าจะไปบรรยายที่ไหนมาก็ไม่รู้ แล้วก็เขาบอกว่า สุราเนี่ยยากมากเพราะเขาต้องเข้าสังคมทำกิจการงานเขาไม่สามารถที่จะรักษาศีลห้าข้อนี้ได้เลยผมถามแทนคนในสังคมเลยอะ ศาสนาพุทธมันต้องอารุ่มอร่วยไหมถ้าไม่อารุ่มอร่วยเลยเนี่ยอีกหน่อยจะไม่มีใครนับถือพุทธเลยนะ อาจจะก็นั่งคิดน่าจะเป็นมึงคนเดียวแหละที่ไม่นับถือ ไม่น่าใช่คนอื่นไม่ใช่นะคนในสังคมคือมันเป็นการตอบสนองต่อกิเลสตัณหามันเป็นการตอบตอบสนองต่ออัตตาตัวตนของตัวเองว่าการจะอยู่ในสังคมได้ต้องดื่มสุรายาเมา ทำไมอาจารย์ไม่เห็นต้องดื่มอ่ะแต่ทำไมอาจารย์ถึงเข้าสังคมได้ อาจารย์ไม่เห็นต้องดื่มสุราแต่ทำไมอาจารย์รันทุกวงการได้หมดอ่ะอาจารย์เข้าไปด่าได้ทุกคนอ่ะด่าได้ทุกวงการอ่ะจะดื่มไม่ดื่มกูด่าได้หมดอ่ะคำถามคือทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราอยู่ในศีลในธรรมเราอยู่ในหลักสัจจะความจริง เราทำกิจการงานหาเลี้ยงชีวิตตัวเองได้โดยไม่จำเป็นต้องดื่มสุรายาเมาก็ได้ทุกวันนี้อาจารย์ก็หาเงินใช้เองไม่ได้รับบริจาคจากใครนะและอาจารย์หาเงินด้วยตัวเองเนี่ยทุกวันนี้หาได้เยอะด้วยนะแต่ทำไมอาจารย์ไม่ต้องผิดศีลอาจารย์ก็สามารถหาเงินได้อาจารย์สามารถขายของได้ทำไมอาจารย์ไม่ต้องไปนั่งดีลกับใครไม่ต้องไปคุยกับใครในการดื่มสุรายาเมาไม่เห็นมีความจำเป็นที่จะต้องไปเอียงตามกิเลสตัณหาตามสังคม ทำไมอาจารย์เดินทวนกระแสโลกแล้วอาจารย์ยังสา